ห้าเมษายนห้าหก
เห็นยัง
และถ่ายให้หน่อย
ค่างแว่น
ได้เขาถ่ายกับข้างหน่อย
ครับ ที่นี่อะไรนะอุทยานอะไรนะ
เขาสามร้อยยอดอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด
เขาสามร้อยยอด อุทยานแห่งชาติ
อันนะหนึ่งสอง
ดูนี่สวยไหม ข้าง
เดี๋ยวไม่รู้ว่าอันไหนเป็นค่าง
อ่ะหันหน้ามาแล้วพี่มนต์หันหน้ามาแล้ว
โอ้หันหน้ามาแล้วหันหน้ามาแล้ว
อืม
นอนแนบนิ่ง นอนแนบต้นไม้
อืม อ่ะบนหันหน้ามา
ไม่ใช่
โอเคงั้นนะ โอเค ไม่รู้ใครค่างใคร
ภูมิครับ
อ่ะเฮียอย่ากดเลยถ่ายวีคลิปหน่อย
ภูมิหันหน้ามาแล้ว
น้องภูมิมาเลยครับน้องภูมิ ไม่ต้องกดเลย ถ่ายถ่ายคลิปอยู่แล้วนะครับ ค่างแว่นค่างแว่น
ไหนอะเล็กอยู่ไหนไม่รู้
เห็นเห็นเลยไหมเอ๊ะมองคลิปว่า เอาไว้
ทำอะไรอ่ะ
ทำมือนี้ฮะ อีกมือหนึ่งสองคน อะไรค่างแว่นกับค่างแว่นคือว่าอะไร
ไปตัดต่อสิ
ครับ
ก็เสียงก็เรียก อะไรผมจะถ่ายปุ๊บให้เลย ไอ้ตัวนั้นตัวนั้นเป็นข้างให้อยู่
หลักค่างแว่นมาร้องไงครับน้องภูมิ
ต้องเราเพิ่มได้มาแล้ว
น้องภูมิค่างแว่นร้องไงครับ ได้ค่างแว่นร้องไงครับ
เอาเฮ้ยหันมาเฉย
มาเอาเอาหน่อยหน่อย สองตัวเลย
มันอยู่ไกลเกินไป
ดาราหน้ากล้องเต็มเลย
มามา ไปไหม
ไปได้ไปได้ เอ๋ บายบายแล้วบายบาย
ครับกันเลยครับ
ไปก่อน ไปก่อน
บ๊ายบาย
ไปไปไป